สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden ครับ อี พี นี้เราไม่ได้มาขายบอนสีหรือมาขายต้นไม้แต่อย่างใดครับ พอดีวันนี้เข้าไปดูในโรงเรือนมาครับ ไปเจอเจ้าหงหยกต้นนี้ครับ เหมือนกำลังจะทิ้งใบครับ เพราะว่าอากาศหนาวเนาะ ก็เลยจะทำการ รื้อเขามาผ่าหัวเลยครับเนาะ หงหยกก็เป็นบอนสีหนึ่งประเภทครับที่มีความสวยงามมากเนาะสำหรับท่านที่ยังไม่มีนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เราเลยนะครับ หงหยกตอนนี้ก็ยังพอมีจำนวนนะครับ วันนี้ จะมา บอกเคล็ดลับ ในการผ่าหัวบอนสี ทุกขั้นตอนเลยครับ ไม่มีกั๊กแม้แต่วิธีเดียวเลยวันนี้เราทางสวนผมใช้วิธีไหน จะมาบอกกับทุกท่านทุกขั้นตอนเลยครับ เราก็มาดู ขั้นตอนการ ผ่ากันเลยดีกว่าครับเนาะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ตอนแรกผมก็จะทำการรื้อ เอาต้นเขาออกมาก่อนนะครับ มาดูหัวเขาการ เอ้ย ไอ้เหมียวนี่ นึกหน้าตี โอเค เราก็จะได้ต้นเขาออกมาแบบนี้เนาะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็จะทำการล้าง เอาดินออกสักครู่หนึ่งครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผ่ากันรอสักครู่นะครับ ครับหลังจากที่ เราทำการล้างเอาดินออกทั้งหมดแล้วนะครับเนาะเราก็จะมาดูวิธีการผ่าเลยครับ อันนี้หัวก็เราก็จะได้แบบนี้นะครับเนาะ นี่คือหัวของเขาครับก็จะมีเง่ามีตาแบบนี้ เต็มไปหมดเลยนะครับเนาะเห็นไหมนี่กำลังกำลังจะแตกเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการตัดหัวเขาออกจากต้นนะครับมีดที่ใช้ผมก็จะใช้เป็นมีดคัตเตอร์แบบนี้นะครับ มีดคัตเตอร์ทั่วไปแบบนี้เลยเนาะจริงๆแล้วใครสามารถใช้มีดโกนก็ได้นะครับเนาะใช้มีดที่บางที่สุดจะดีที่สุดครับแต่พอดีมีดโกนผม ไม่มีผมก็เลยใช้มีดคัตเตอร์แบบนี้เนาะ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะทำการ ล้างทำความสะอาดเขาก่อนนะครับด้วยแอลกอฮอล์นะครับเนาะ เพราะมีดเราอาจจะไปตัดอะไรมาที่มันเป็นเชื้อรา อาจจะทำให้หัวเขาเน่าได้นะครับเวลาเราผ่านะครับเราก็จะล้างแอลกอฮอล์ แบบนี้นะครับเรียบร้อย ทีนี้ เรามาดูวิธีการตัดหัวเขาครับ เราก็จะดูก่อนว่ารากเขา อยู่ตรงไหนนะครับเนาะ เราก็จะตัด ใต้ราก เขานิดหน่อยนะครับ แบบนี้เลย ให้รากเขาติดไปกับต้นนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ ตัดแบบนี้เลยก็ได้ นี่ก็หัวอยู่ที่เขานี่เห็นไหม ตานี่อยู่ที่เขานี่กำลังจะแตกเลยครับ แบบนี้เราก็สามารถ เอาออกมาได้นะครับ เนี่ย นี่ นี่ เอา เขี้ยว นี่ออกมาแบบนี้เลย นี่ก็ได้ครับหนึ่งต้นเนาะ ส่วนเจ้าต้นที่เราตัดเราก็จะพักไว้ก่อนนะครับเนาะแล้วเราก็จะทำการ ปลูกที่หลังนะครับ มาเรามาดูวิธีการผ่ากัน วิธีการผ่านะครับเนาะ ด้านนี้ครับด้านหัวที่มันใสๆอ่ะ เราจะไม่เอาไว้เลยนะครับเนาะเราจะตัดออกนะครับ นี่ๆใสๆด้านล่างเนี่ยครับ แบบนี้นะครับเนาะ เราสามารถตัดออกได้เลยนะครับเพราะตรงเนี้ยเขาจะไม่เกิดนะครับเนาะเขาจะไม่มีต้นออกนะครับ ใส่แบบนี้นะครับหรือเราผ่าแบบนี้ก่อนก็ได้ ผ่าแบบนี้เลย ด้านล่างนะครับที่มันสีใสๆเนี่ย เขาจะไม่สามารถเป็นต้นออกมาได้นะครับแล้วสีเหลืองๆเนี่ยเนาะ เห็นไหมครับ เราสามารถตัดออกได้เลยนะครับ ขั้นตอนการผ่า เราก็จะผ่าทั่วไปง่ายๆเลยครับ นี่ ผ่าแบบนี้เลย นี่เขี้ยวของเราจะแตก อืมอันนี้ไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับ วิธีผ่าผ่ายังไงก็ได้ครับ จะเล็กจะใหญ่นะครับแล้วแต่ ความต้องการของเราเลยนะครับเนาะ เราก็จะตัดหั่นชิ้นแบบนี้นะครับ พยายามดูเขี้ยวเขาหน่อยแล้วกันครับพยายามจะไปตัดตรงเขี้ยวเขาใช่ไหม นะครับ ตรงเขี้ยวเขาแบบนี้เนาะเราก็จะไปหั่นให้โดนนะครับเราก็ ให้เป็นชิ้นของเขาแบบนี้เลยนี่เราก็จะตัดออกมาแบบนี้นะครับเห็นไหม ช่วงนี้หน้าหนาวนะครับเนาะบอนสีก็จะ บางตัวบางต้นก็จะมีการยุบหัวนะครับ เราก็สามารถนำออกมาผ่าแบบนี้ได้เลยนะครับ ต้นเขาเราก็สามารถไปปลูกให้เป็น แม่พันธุ์ได้เหมือนเดิมนะครับส่วนหัวเราก็นำออกมาผ่าเพิ่มจำนวนแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะ โอเค เราก็จะได้ประมาณนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำไปทำการล้างให้สะอาดนะครับเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการล้างกันเลย ไปเร็วตากล้อง นี่คือการล้างนะครับ ใส่ลงไปแบบนี้เลยเนาะ ล้างให้เศษมันออกให้หมดนะครับ อุ้ย ต้องสะอาดจริงๆนะครับถ้าไม่อย่างนั้นมีโอกาสเน่าได้นะครับเวลาเราเรา นำไปปลูกนะครับเนาะ ต้องให้สะอาดจริงๆ มีด แนะนำให้ใช้เป็นมีดที่บางที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะอ่า เขาเรียกอะไรจะแตก เนื้อเขาจะแตกได้ง่ายนะครับแล้วก็ สามารถเน่าได้เลยนะครับ เราสามารถฉีดแบบนี้ได้เลย ให้ หัวที่เขามีการแตกอะไรแบบนี้ครับเขาได้หลุดออกมาเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยหลุดออกไปแล้ว เห็นไหมครับ ถ้าไม่งั้นเวลาไปอยู่ใน ที่เรา เพาะเขาจะเน่านะครับ ล้างสักหลายๆน้ำเนาะ โอเค และผมก็จะ แช่ ด้วยน้ำปูนใสนะครับ น้ำปูนใสเราก็ แช่น้ำทิ้งไว้ได้เลยนะครับแช่ทิ้งแบบนี้ไว้ได้เลยเนาะ น้ำปูนใสผมก็จะทำติดบ้านไว้ตลอดนะครับเราก็จะแช่หัวไว้แบบนี้ครับ รอสักประมาณห้านาทีสิบนาทีนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำการ เตรียม อุปกรณ์ที่เราใช้ในการปลูกกันครับ เวลาผม เพาะผมก็จะเพาะในกล่องแบบนี้เนาะ กล่องแบบนี้เลยนะครับ และสิ่งที่ผมจะใช้เพาะก็คือบางคนใช้ทรายนะครับบางคนใช้ทรายบางคนใช้พีทมอสนะครับแต่ที่บ้านผมจะใช้ตัวนี้เลย อิฐแดงแบบนี้นะครับ ผมก็ทำการแช่น้ำให้เขานิ่มเนาะแล้วก็เก็บความชื้นไว้ได้พอสมควรแล้ว เราก็จะมาทำการ นี่ ทุบเขาแบบนี้เลยนะครับ ทุบไปได้เลย อันนี้บอกทุกขั้นตอนเลยนะครับบอกเคล็ดลับทุกขั้นตอนเลย ทำให้ดูเห็นเห็นเลยนะครับเนาะว่าผมใช้จริงๆนะครับ ข้อดีของอิฐแดงก็ รักษาความชื้นครับ และ เขาสะอาดนะครับเนาะด้านในเขานะครับสะอาดมากนะครับเพราะผ่านการเผาผ่านการอะไรมานะครับ เชื้อโรคก็จะไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะมีที่ติดอยู่ด้านนอกแหละเชื้อโรคเนาะเราก็ต้องทำทำการล้างให้สะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ ค่อยทุบไป อย่าให้ละเอียดมากนะครับเนาะแล้วก็อย่าให้หยาบมากนะครับ เขามี ความเป็นชิ้นๆอยู่บ้างนะครับ โอเค ผมก็จะเอาใส่ในกล่องเลย แบบนี้นะครับแล้วเราค่อยล้าง เรามาล้างกัน ขั้นตอนแรกเดี๋ยวล้างพื้นก่อนครับ เดี๋ยวโดนบ่นครับเพื่อน <laughs> ฉีดล้างพื้นเขาก่อน มาเรามาล้างอิฐกันครับ เราจะค่อยๆล้างไปเนาะ น้ำแดงมากเลยใช่ไหมครับน้ำแรกเนาะ ก็จะแดงๆแบบนี้นะครับ อ่ะเรามาล้างสักรอบ เห็นไหมครับพอน้ำสองปุ๊บก็จะไม่ค่อยแดงแล้ว เทน้ำออก อีกสักน้ำก็ได้ เพื่อความมั่นใจเห็นไหมครับน้ำจะใสเลย หลังจากที่เราล้างเป็นที่เรียบร้อยเนาะ น้ำก็จะใสแบบนี้เลยนะครับเห็นไหม ใสกิ้งเลย แบบนี้แหละที่เราต้องการนะครับ เราก็ดูดีๆนะมีเศษมีอะไรที่มัน ติดอยู่เราก็เอาออกให้หมดนะครับ โอเค นี่แหละครับ เรียบร้อย เราก็จะได้ อิฐ แดงแบบนี้นะครับเนาะ จริงๆแล้วนี่ก็หยาบไปนะเนี่ยสามารถทุบได้อีกนะครับ แต่ก็ใช้ได้ครับไม่เป็นไร ไป นี่อันนี้คือหัวบอนสีที่เราผ่า แล้วก็แช่น้ำปูนใส่ทิ้งไว้เนาะแล้วก็อันนี้เป็นอิฐแดงที่เราเพิ่งทุบเมื่อสักครู่นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการปลูกกันเลยครับ ครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำการ เอา หัวบอนสีที่เราผ่านะครับเนาะ ออก จากน้ำปูนใสที่เราแช่ไว้นะครับ ผมก็จะค่อยๆหยิบออกแบบนี้นะครับเนาะ แล้วก็เอามาใส่ไว้ในทิชชู่ แบบนี้นะครับ ใส่ไว้ในทิชชู่แบบนี้นะครับเนาะ และเราก็จะทำการซับเขา เบาๆนะครับ ค่อยๆซับเขา ให้เขาแห้งนิดๆนะครับ แต่เราจะไม่ทิ้งไว้นะครับเนาะ บางคนเขาจะทิ้งผึ่งให้แห้งเลยนะครับเนาะแต่ผมว่า เซลล์เขาจะตายอ่ะผมว่านะถ้าเราทำการ ผึ่งเขาจนแห้งเกินไปนะครับ เราใช้เขาตอนนี้ผมว่าดีที่สุดนะครับ นี่โอเคครับ มา เรามาดูวิธีการปลูกกัน วิธีการปลูกครับบางคนเขาก็จะเอาหัวเนี่ยเนาะโรยลงไปในนี้เลยนะครับเนาะแต่ผมจะใช้วิธีค่อยๆเรียงนะครับ เพราะว่า เขาจะได้มีโอกาสรอดมากขึ้นนะครับเช่น บางชิ้นที่เขาเน่า เขาจะได้มีระยะห่างกันแบบนี้ครับเนาะสมมติว่าหัวนี้เน่ามันก็จะไม่ได้ มันจะได้ไม่ลามมาหาต้นอ่ามาหาหัวนี้นะครับเนาะมาหาชิ้นนี้เนาะ ผมจะใช้วิธีการเรียงนะครับ ส่วนการเรียง หัวชิ้นผ่าครับ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเนาะจะมีฝั่งหนึ่งที่เป็นเปลือกแบบนี้นะครับเนาะเปลือกด้านนอก เราจะนำเปลือกด้านนอก วางลงไปกับอิฐแดงนะครับ ใช้วางลงไปในแบบนี้นะครับเนาะ จะไม่ใช้ด้านที่เป็นเนื้อ วางนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยเรียงไปแบบนี้นะครับเนาะ ใช้เวลานิดนึงครับแต่ โอกาส อ่าอะไรเขาเรียกโอกาสรอด ถ้าเกิดเขาเน่าอย่างเงี้ยเขาจะได้ไม่ติดเชื้อกันนะครับ ตรงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะ เสียงผมก็เป็นหนุ่มเพิ่งแตก เสียงใหม่เลยโอ้โห ใครกินไปสองสามวัน แต่ค่อยๆเรียงไปนะครับไม่รีบ ส่วนพี่ๆท่านใดสนใจบอนสีราคาถูกๆนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในคลิปเก่าผมได้นะครับเนาะ อี พี ล่าสุดยังอยู่นะครับบอนสีเนาะ อ่าบอนสีลูกไม้ราคาห้าสิบบาทนะครับเนาะแล้วก็อ่าพริกกระเกลืออยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะครับ ใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับเนาะ สั่งได้เลยนะครับพร้อมส่ง มีพร้อมส่งเลยนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยเรียงไปเนาะ แล้วแต่สะดวกนะครับบางท่านก็จะโรยลงไปเลยนะครับแต่ผมจะใช้วิธีนี้ สบายใจกว่าครับ ก็ค่อยทำไปครับเราไม่ได้รีบร้อนไปไหนอยู่แล้ว ที่บ้านผมก็จะใช้แบบนี้เนาะวิธีการผ่าหัวนะครับเนาะ บอนสีใครสนใจก็สามารถนำไปใช้กันได้เลยนะครับ หรือท่านใดมีวิธี ผ่าหัวหรือวิธีการเพาะบอนสีผ่าหัวบอนสีแบบไหนก็ แชร์ประสบการณ์ของท่านเนาะลงมาในคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้นะครับ ดูดู ดื้อจริงๆนะแมว <laughs> ดื้อจริงๆ โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะ อย่าลืมนะครับเนาะผมก็จะทำการปิดฝาแบบนี้เลยนะครับ และ เขียนครับ ตัวนี้ชื่อว่า หงหยก วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับยี่สิบสี่ทค หกห้านี่ เราก็จะเขียนแบบนี้เนาะ เพื่อ ไว้ บอกให้เราทราบเนาะว่าเราทำเมื่อไหร่และ ชิ้นผ่าที่เราผ่านั้นเป็น ชิ้นผ่าของต้นพันธุ์ชื่อว่าอะไรนะครับเนาะเราจะได้ไม่หลงไม่ลืมนะครับเพราะว่าเวลาผ่าแล้วอ่ะมันจะมีจำนวนเยอะเนาะทีนี้เราก็จะจำไม่ได้นะครับเราก็ต้องจำเป็นต้อง เขียนไว้แบบนี้นะครับเนาะ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับสำหรับการผ่า หัวเจ้า บอนสีหงหยกต้นนี้ครับ ขอยุบเนาะ ต้นนี้ก็ยังไม่ตายนะต้นนี้เราก็สามารถไปปลูกได้ต่อนะครับเนาะเขาก็จะแตกหัวใหม่ทำหัวใหม่ขึ้นมาให้เราได้อีกนะครับเนาะ ส่วนท่านใดชอบวิธีการเหมือนของผมนะครับเป็นวิธีการที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ มีวัสดุกี่ไม่กี่อย่างนะครับเนาะส่วนมีด ใครมีมีดโกนนะครับก็สามารถใช้มีดโกนก็ได้เนาะ เพราะว่าอ่ามีดคัตเตอร์เนี่ยผมว่าเขาเรียกอะไรใบมันก็มีจำนวนมีขนาดที่ ใหญ่พอสมควรนะครับเวลาเราผ่าไปที่หัวบอนสีเนี่ย บางครั้งอ่าหัวบอนสีมันลั่นมันแตก และถ้าเราทำการล้างออกไม่หมดเนี่ย เศษที่แตกนะครับจะทำให้ชิ้นนั้นเน่านะครับเนาะแล้วก็อาจจะลามไปหาชิ้นอื่นๆได้นะครับเนาะ แนะนำซื้อใบมีดโกนครับใบละบาทสองบาทอะแบบนั้นเลยใช้แบบนั้นเลยได้ครับเนาะเพราะว่าใบเขาจะมีขนาดบางและเล็กนะครับหัวบอนสีจะได้ไม่แตกนะครับเนาะ แล้วก็น้ำปูนใส ทำติดบ้านนะครับท่านใดบุกปลูกบอนสีเนาะน้ำปูนใสสำคัญมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการแช่ หรือการล้างต้นหัวต่างๆนะครับเนาะก็สามารถใช้ได้ดีครับและ อิฐแดง แบบนี้ก็ใช้ได้ครับ หรือบางท่านไม่มีอิฐแดงบางท่านอาจจะชอบเพาะในทรายก็สามารถใช้ได้เช่นกันครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมว่าอิฐแดงมีความสะอาดมากกว่าทรายครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอน Garden ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ